Love มันอยู่ไหน มีไหมใครมาบอก Love ฮักที่ได้ไหม อยากได้จังอ้อมกอดเธอ อยู่อยากให้เธอรู้ว่าใจของอยู่เนี่ยอยู่ที่ฉันทุกวัน Say say อยากบอกเธอว่าตัวฉันต้องการจะ say say เข้าไปใกล้ชิด โลกมันร้อนหัวใจฉันแปลกลับหนาว เธออยู่ในอ้อมกอดฉันอยู่นี่ไงจ้า มาเธอมาอยากจะขอ ฮักกันจะได้ไหมไหม หนาวเย็นเธอเป็นไหม ไหม ฮักกันแล้วเธอจะรู้ฉันไม่ได้แย่ไม่ใช่แค่หยอด ก็เป็นฮักฮักตัวหมดหัวใจ ฮักฮักฮักก็คือรักฮักตัวอยู่อะหัวเปล่ากอดกอดฮักก็คือกอดแต่บ่ต้องถอดเดี๋ยวอยู่จะหนาวชิสชิสก็กดแค่ได้คิสเปิ้ลอยากเป็นมิตรแล้วตัวว่าจะได้ฮักฮักที่ต้องการฮักก็เปิ้ลฮักอยู่อะตัวหูบ้างมา Why I อาจจะไม่กล้าเผยใจเธอไม่ได้อายอายหากอยู่มาชิดกัน Why why เธอไม่ต้องฮักเพราะใจถึงใจอาจ why why ด้วยความคิดถึง โลกมันร้อนหัวใจฉันแปลกับหนาว I want you I need you เธออยู่ในอ้อมกอดฉันอยู่นี่ไงจ้า มาเธอมาอยากจะขอ ฮักกันจะได้ไหมไหม หนาวเย็นเธอเป็นไหม ไหม ฮักกันแล้วเธอจะรู้ฉันไม่ได้แย่ไม่ใช่แค่หยอด ก็เป็นฮักฮักตัวหมดหัวใจ Love มันอยู่ไหน มีไหมใครมาบอก Love ฮักที่ได้ไหม อยากได้จังอ้อมกอดเธอ ฮักฮักฮักก็คือรักฮักตัวอยู่อะหัวเปล่ากอดกอดฮักก็คือกอดแต่บนถอดเดี๋ยวอยู่จะหนาวชิสชิสถ้าขอแค่ได้ชิสปั้นอย่าเป็นมิตรแล้วตัวว่าจะได้นะฮักฮักที่ต้องการฮักก็เปิ้ลฮักอยู่ตัวหูบ้างมา ฮักกันจะได้ไหม ไหม หนาวเย็นเธอเป็นไหม ไหม ฮักกันแล้วเธอจะรู้ฉันไม่ได้แย่ไม่ใช่แค่หยอด ก็เป็นฮักฮักกันจะได้ไหม ไหม หนาวเย็นเธอเป็นไหม ไหม ฮักกันแล้วเธอจะรู้ฉันไม่ได้แย่ไม่ใช่แค่หยอด ก็เป็นฮักฮักตัวหมดหัวใจ